คลิปนี้ลุงทูนสิพามาซ่อมหม้อแบตครับ หม้อแบตคาดหัว ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดมันเปิดบ่ได้ครับ ตัวนี้ของพ่อใหญ่ข้างบ้านเพิ่นเอามาให้ซ่อมให้ ลุงทูนบ่มีอะไหล่เปลี่ยนให้เพิ่น ก็เลยทำการต่อตรงให้เพิ่นครับ ก็เพิ่นได้ใช้ดีกว่าซื้อใหม่ตัวหนึ่งมันก็หลายบาทอยู่ครับตัวนี้ อุปกรณ์ครับ หม้อแรงบัดกรีตัวหนึ่งครับ ตะกั่วครับ น้ำยาครับ แล้วก็สายไฟไขควงน้อยนะครับ กรรไกรตัด ไฟแช็ก คีมหนีบ เอามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกเราก็ถอดก่อนครับ ถอดฝาด้านหลังมัน ตัวนี้มันจะถอดยากแหน่จักหน่อยครับ มันโดนแล้ว น็อตมันขึ้นสนิมครับ ถอดเสร็จมันก็จะมีน็อตอยู่ข้างในสองตัวครับ ล็อกแผงวงจรมันไว้อยู่ครับ หมุนคลายออกเลยครับ หมุนระวังระวังนะครับข้างในนี่ เพราะว่ามันมีแผงวงจรมันครับ เริ่มแรกเราก็เอาถ่านออกมาก่อนครับนะ เอาถ่านออกมาแล้วค่อยๆดึงแผงมันออกมาครับ บ่มีหยังหลายครับ หม้อแบตคาดหัวแบบนี้ครับ บ่ยุ่งยากครับ หลังจากนั้นเราก็ลองจี้ไฟเบิ่งครับ ว่าจุดใดเป็นไฟสูง ไฟต่ำเนาะครับ หม้อแบตคาดหัวมันจะมีสองสเต็ปครับ จะมีไฟสูงกับไฟหรี่ครับ นี่ครับ เราได้จุดมันแล้วครับ สองจุดนี้เราจะทำการบัดกรีต่อสายครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเจาะเลยครับ เจาะด้านข้างๆนั้นเลยครับ เจาะให้เป็นรูน้อยๆ พอแต่สายไฟแหย่เข้าได้ครับ เจาะแล้วก็ปาดขี้มันออกจักหน่อยครับนี่ ให้มันเรียบๆครับ สวยงามครับ เบิ่งครับ ตอนเจาะเราก็เอาหัวแรงเรานะครับ จี้เข้าไปเลยครับ มันเป็นรู พอแต่สายไฟแหย่เข้าได้นะครับ เอาสายไฟแหย่เข้าไปก่อนครับ ลุงทูนก็ปาดหัวมันก่อน ตัดหัวบ่ให้มันยาวแฮงครับ หลังจากนั้นลุงทูนก็สิบัดกรีตะกั่วเข้าไปครับ บัดกรีตะกั่วเคลือบทองแดงมันหน่อยครับ เพื่อเวลาเราที่ไปบัดกรีกับแผงแล้วมันสิได้ง่ายๆครับ เอาไปจี้ในแผง เราเอาหัวแรงจี้เข้าไปหน่อยหนึ่งมันก็อยู่แล้วครับ นี่นะครับ เส้นแรกครับ เวลาบัดกรีระวังนะครับ อย่าให้จุดอื่นมันมาเชื่อมต่อกันเด้อครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังข้อหนึ่งครับ สายแรกเรียบร้อยแล้วครับ เส้นที่สองครับ เส้นที่สองเราก็เฮ็ดคือกันครับ ตัดแต่งสายความยาวมันพอดีครับ ตัดแต่งแล้วก็บัดกรีตะกั่วเข้าไปคือเก่าครับ เฮ็ดคือกันกับสายแรกแหละครับ บ่มีหยังยุ่งยากครับ เฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดมีอุปกรณ์ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เพราะว่าหม้อแบตคาดหัวนี่ อาการเสียแต่ละอย่างสิคล้ายๆกันครับ สวิตช์ปิดเปิดแหน่ ชาร์จแบตบ่เข้าแหน่ บางเทื่อก็สายที่มันเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่มันผุ มันขึ้นสนิมครับ มันบ่มีหยังหลายครับ หม้อแบตพวกนี้ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ หลังจากที่เราบัดกรีนี่แล้ว เราก็สิประกอบครับ ประกอบแล้วก็เราสิใส่ตัวเสียบสายไฟครับ เสียบสายไฟตัวผู้กับตัวแม่ เอาแบบเป็นแจ็คเสียบครับ มันจะง่ายครับ เวลาประกอบก็ต้องระวังระวังครับ ค่อยๆประกอบครับ เดี๋ยวมันสิไปถืกสายไฟตัวอื่นขาดครับ ลุงทูนเฮ็ดมาหลายตัวแล้วครับ อาการแต่ละตัวก็แตกต่างกันไป เพราะว่าอยู่เฮือนหม้อแบตลุงทูนมันมีหลายตัว ใช้ไปบ่โดนหรอกครับพวกนี้ ใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็เริ่มเสียครับ เสียเราก็เอามาซ่อมเอา ดีกว่าเราสิซื้อใหม่ครับ ตัวหนึ่งมันก็สิหลายบาทอยู่ครับ เพราะเวลาเราใช้ไต่กบไต่เขียด ไปบุญไปพี้ครับ บางเทื่อมันตากฝนนะครับ น้ำซึมเข้าก็มี ตามอายุการใช้งานมันก็มีครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบฝามันก่อนครับ ที่เราได้ถอดออก อุปกรณ์พวกนี้ลุงทูนก็ซื้อไว้ซ่อมพวกคอมพิวเตอร์ครับ เพราะว่าแต่ก่อนซ่อมคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอยู่ครับ ซ่อมก็เป็นงูๆปลาๆล่ะครับ บ่ได้เก่งหรอกครับ แต่ว่าพอซ่อมของเจ้าของเองได้นะครับ หลังจากที่ประกอบแล้วครับ แล้วก็มาตัดสายความยาวมันพอดีครับ นี่ครับ แจ็คเสียบสายไฟครับ ตัวผู้ตัวเมียครับ อันนี้ลุงทูนสั่งซื้อมาไว้เลยครับ เวลาเราซื้อก็เลือกขนาดนำเด้อครับ ความใหญ่มันสิมีหนีบสายไฟตั้งแต่ 0.5 1.5 มิล อันนี้ก็แล้วแต่เราสิเลือกใช้ครับ ว่าเราสิใช้กับสายไฟเบอร์ใดครับ ขนาดใดครับ เราก็สั่งมาไว้ใช้ครับ พอตัดเรียบร้อยแล้วครับ เราต่อกันเลยครับ นี่ครับ บ่ยากครับ ง่ายๆครับ เสียบสายไฟเข้าไปนี่ครับ เสียบไปแล้วก็คีมหนีบครับ หนีบล็อกไว้เลย นี่ครับ สองด้าน สองตัว ตัวผู้กับตัวเมีย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เปิดปิดได้ปกติแล้วครับ